มาแล้วใช่ไหม มืดหน่อยเนาะ กำลังทดลองทดสอบ <laughs> ไม่ ปิดเสียงเตือนอีกแล้ว ไม่ แค่กำลังทดสอบ เดี๋ยวก็จะลงแล้ว เดี๋ยวจะลองดูสักแป๊บเดียวเอง เนาะ มันยังไม่พร้อม เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่พร้อม มืดด้วยนี่ เห็นไหม เพิ่งไปโหลดแอปใหม่มา เพราะว่าแอปเก่า มัน คนนี้ใคร เสียนินหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด พี่วัดครับ ซี <coughs> อ่านไม่ออกเลยตัวนี้ เอ๊ะมันทำไมไลฟ์นอนไม่ได้วะ สี่คนแล้ว ธิดาพายุขึ้นดึกแท้ ตอนนี้เห็นเต็มจอไหม เห็นเต็มจอหรือเห็นแนวตั้ง ทดลองทดสอบทดลองทดสอบ ออกจะมืดมืดหน่อยเนาะ ทดสอบดูเฉยๆคุณป้าพาเที่ยวมาเลเซียสวัสดีจ้าป้าติ๋ม นี่มันเป็นแนวตั้งอ่ะไม่ค่อย ชอบตอนมันเป็นแนวตั้งนี่แหละ พี่แขกเนาะ น้องนางฟ้าของเรา แล้วก็ซีสวัสดีค่ะเนาะ เห็นครึ่งจอนั่นแหละใช่ไหมสองข้างมันจะดำๆใช่ไหม มันจะมีแนวตั้งแค่นี้แล้วก็สองข้างมันจะดำๆเจ้าคืออยู่ที่มืดแท้ <laughs> แค่มาทดลองเฉยๆ เดี๋ยวก็จะลง แล้วก็ อาจจะหาวิธีให้มันเป็นแนวนอนให้ได้ ไม่รู้ทำไง ก็ปลดล็อกแนวตั้งแล้วนะทำไมเป็นอย่างนี้ หลานน้อยพี่วัดน่ารัก ตอนนี้นอนแล้ว <laughs> นอนหลับไปแล้ว เดี๋ยวให้มันครบสัก10 นาทีก็จะลงแล้ว ลงแล้วจะลองใหม่อีกรอบหนึ่ง ดูสิ ป้าติ๋มบอกว่าธิดาจ้าเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อ มันขึ้นแค่1 2 3 4 บรรทัด เห็นแต่หน้าหล่อๆอุ้ย <laughs> เป็นใครเนาะเนี่ย ชา ชานอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกอ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออกขอโทษด้วยขอโทษด้วยเนาะ คุณป้าพาเที่ยวบอกว่าธิดาจ้าธิดาดีจ้าเนาะ ชาลีใช่ไหมชาลี เนาะเข้าใจว่าเป็นชาลีนั่นแหละ ขอบคุณหลายๆเด้อทั้ง 3-4 ล้านท่าน ที่แวะเวียนมาเนาะ เดี๋ยวจะลงก่อน ลงแล้วก็จะ หาวิธีให้มันเป็นแนวนอนอีกทีหนึ่ง เนาะ ก็ต้องขอขอบอกขอบใจขอบคุณ ทุกท่าน สวัสดีค่ะธิดาคุณป้าพาเที่ยวเนาะจากน้องแขกของเรา อ่ะ งั้นนี้ขอลงแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวจะลองอีกรอบหนึ่ง มันจะมืดๆเดี๋ยวนี้ <laughs> รับเงาด้วย เนาะบ๊ายบายทุกคนก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวจะลองอีกรอบหนึ่ง ลงตรงไหนล่ะบัดนี้ ตรงนี้แวบหนึ่ง บ๊ายบายกันเด้อ ได้ยังไง เซ็นเซอร์นี่ใช่ไหม